บ้านขับไ ต่อให้ได้มาอย โซีอลยยิงเลยเอาละดฟยยิงันนี้โอไยยิงงามเนอะจะนหมพองามนมาจากไยยิงนี่คู่พ่อเมียพี่เ็นถราลูกฮักง้านแพ่งของพ็เขาุ็ถคนนเนาะ ะนั้นข้าปะเจ้าเนะแนะนำตั้งหน้าให้เจ้าภาพสมกรชร่องภายขออย่าห้องมายังแทกทุกภาคส่วนดูทีนี้คือเต็มที่ต่อไปเนาะแม่องห้าจะได้สื่อต่อ,อสร้างผู้พ่อเมียผู้นี้เนาหันใกลเ้เป็นความพ่อที่พัฒนาหอบด่างเนาะเป็น ສາມພໍ່ແມ່ສິດເຈິດໃຈໄວຕ อคำวันโอ้เดียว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  so far before 你我。 ก็สาวได้ด้อนนทน้ที่หอมเปแนแขาแต่อ้นกันี่อนาร้นอังที่ค้นจหอมนนที่งดาัเป็นแส้นเป็นทางทิ่งบ่ได้ sao หอกแก้ว cho บ่าวเลยเด้อ à หมอเพิ่นเดียวบ่ได้ đó, เอา sao khác, <laughs>